ตอนนี้กำลังเดินทางไปภูสาวันนะคะ เราอยู่บนรถไฟชั้น สอง เอ เดินทางมาจากเมืองอัคคาตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่ม ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วยังไม่ลง เดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารเพื่อนร่วมทางมาจาก ด้านนี้เลยค่ะ <laughs> เตียงมีสองชั้น อ่า มีให้นอนข้างบนกับข้างล่าง แล้วก็มีโต๊ะให้ทานอาหารด้วย แล้วก็มีแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีสองเตียง แต่ว่าถ้าเกิดได้ฝั่งนี้ก็โชคดีหน่อยเป็นห้องแล้วก็เป็นส่วนตัวมากกว่า เดี๋ยวเดินตามมาดูเรื่อยๆนะ เรามาทักทายเพื่อนอีกกลุ่ม นี่ค่ะ คุณน้ำอ้อย น้ำผึ้งคุณอินทิรา ตอนนี้นั่งกันอยู่สามคนเตรียมตัวใกล้ลงแล้ว ขึ้นรถไฟสนุกไหมคะ
มันก็สนุกอะแต่ว่าไม่ไหวแล้วอยากจะไปผ่าท้องก่อนตอนนี้
<laughs>
หาหมอผ่าท้อง
เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำรถไฟว่าเป็นยังไง <laughs> นั่งมาค่ะท้องอืด นี่เปิดประตูออกมา ห้องน้ำมีสองห้อง มีแบบอินเดียก็เป็นโถนั่งยอง แล้วก็ Western style เป็นเป็นโถนั่งรถไฟ มีอ่างล้างหน้าให้ แล้วก็ประตูสองบานนี้ก็เปิดได้ค่ะ รับลมเข้ามา เดี๋ยวพามาดูก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำที่อินเดียใช้แบบนี้ ยกขึ้น ปิดก็เอาลง เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำบนรถไฟอินเดียว่าเป็นยังไง ไม่สกปรกเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นแบบอินเดียสไตล์ เดี๋ยวไปดู Western style นี่ นี่ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงแล้วค่ะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ